ที่นัดคุณกิติมาวันนี้ก็เพราะว่ามีเรื่องอยากจะขอโทษนะคะ เรื่องที่สลับของแจกในงานของคุณกับของอีกงานหนึ่ง
เรื่องแค่นี้เองเหรอครับ
ทางบริษัทต้อง เอ่อทางทางบริษัทไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ
เรื่องที่สลับของ มันก็ไม่ได้ทำให้งานเสียหายสักหน่อย ผมไม่ติดใจอะไรหรอกครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะยังไงทางบริษัทก็ต้องรับผิดชอบค่ะ ฉันจะขอชดใช้ค่าเสียหายในเรื่องที่ฉันทำพลาดเองนะคะ นี่เป็นเช็คนะคะ คุณกิติรับไว้เถอะค่ะ
ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับเอาคืนเถอะครับ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรของคุณเนี่ย ฉันกำลังคุยงานกับลูกค้าอยู่
ผมเห็นไอ้หมอนี่ไม่ได้อยากคุยงานกับคุณหรอก จ้องแต่จะฉวยโอกาสคุณ
อ่ะ เขาเป็นลูกค้าของบริษัทฉันพูดจาให้มันดีๆหน่อย
คุณจะให้ผมพูดจาดีๆกับคนแบบนี้เนี่ยนะ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉันจัดการเองคุณไม่ต้องยุ่ง
คุณจะจัดการได้ยังไง ก็ในเมื่อคุณยังปล่อยให้มันลวนลามอยู่แบบนี้
มาแล้วมาแล้ว คุณชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันต้องขอขอบคุณคุณชนมากๆนะคะ ที่ชวนดิฉันมาเลี้ยงข้าวนะคะ เอ้า แล้วนี่คุณมาถึงก่อนฉันอีกเหรอเนี่ย
คุณชนชวนเมียผมมาด้วยเลยครับ
ใช่ค่ะเพราะนอกจากที่ฉันจะนัดมาขอโทษเรื่องงานที่ผิดพลาดแล้ว ฉันก็อยากจะเลี้ยงขอบคุณพวกคุณสามีภรรยาด้วยนะคะ
แล้วดิฉันก็มีของมาขอขอบคุณคุณชนเหมือนกันนะคะ น้องตามมายกมานี่มา อันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทค่ะ คุณชนเอาไปชิมได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ คุณจะยกของหนักไม่ได้นะ
เออคุณชนครับ คนนี้เขาเป็นอะไรกับคุณล่ะครับทำไมเขาดูวุ่นวายกับชีวิตคุณจังเลย
ก็ผมเป็น
เอาเป็นคนอื่นค่ะ ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับฉัน ยังไงคุณกิตติกับคุณนิดตามสบายเลยนะคะส่วนเรื่องอาหารเนี่ยฉันจัดการกับทางร้านอาหารไปเรียบร้อยแล้วส่วนตัวฉันเองขอตัวไปรับลูกคุณก่อนนะคะ
ฮะ นี่คุณชนมีลูกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ลูกชายคนโตอายุห้าขวบแล้วตอนนี้ก็กำลังท้องอีกคนหนึ่งด้วย
ท้อง
พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย อย่าไปฟังที่เขาพูดนะคะยังไงฉันขอตัวก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากก่อนนะเดี๋ยวมาเอา ชมพรรษา
เมื่อกี้คุณพูดอะไรรู้ไหมว่ามันทำให้ฉันเสียหายมากแค่ไหน
ก็ที่ออฟฟิศผมได้ยินปริมพูดว่าคุณไม่สบายอาการเหมือนคนท้อง แล้วคณางก็จะไปซื้อที่ตรวจครรภ์ให้คุณใช่ไหม ถ้าคุณท้อง คุณต้องบอกผมนะ อย่าปิดผมไว้แบบนี้
ฉันไม่ได้ท้อง ฉันก็แค่เครียดแล้วก็เป็นโรคกระเพาะแค่นั้นเอง คุณไม่ต้องมาเดือดร้อนกับเรื่องอะไรแค่นี้หรอกค่ะ
ต้องเดือดร้อนสิ ถ้าคุณท้อง ผมก็ต้องรับผิดชอบ ผมก็ต้องดูแลลูกของผมเหมือนกัน และผมจะไม่ปล่อยให้คุณต้องเผชิญปัญหาอยู่คนเดียวแน่
คุณเมย์ใช่ไหมคะ คุณรีบไปเถอะค่ะ แล้วก็เลิกเซาซีฉันได้แล้ว เพราะฉันไม่ได้ท้อง
เพราะต่อให้ฉัน จะเก่งสักแค่ไหน